นี่ไง
เอฟ ซี ใครเคยเห็นมั่งต้นคูณพันเนี่ย บอกพี่นัทหน่อยใช่ตอกคูณไหมเนี่ย ใช่เหรอไอ้
ใช่
เออดอกคูณพันใหม่หาไปอยู่ที่บ้านเรา นู่น ดอกคูณพันใหม่
ตอนเรามาตอนนั้นมันบานเต็มเลยตอนนี้
เหรอ อ๋อหนูมาคนเดียวนี่ เอฟ ซี พี่เพชรบอกว่าดอกคูณพันใหม่ อ่ะที่เธอ สวยดี ไป ตอนนี้จะพาไปดูปู่เสากันเด้อ เอฟ ซี เด้อ ไป เจอแล้วไอ้สร้างสร้างสร้างกูอยู่ไหน
อ้าวสร้างอยู่นี่
สร้างกูอยู่ไหนมีต้นมะม่วงด้วยนะ ไอ้มะม่วงอะไรไอ้วะ นี่
เออแถวนี้มีร่มมึงเนาะ
นี่ ข้างบนวัดไม่มีร่มนี่คือวัดทุ่งเศรษฐีแบบเต็มเต็มเด้อนะคะ
กลางคืนเห็นนึกว่าช้างเลยนะเนี่ย
เอฟ ซี เนาะ นี่
ต้นอยู่มืด
ฮะ
กลางคืนนึกว่าช้างเลยนะเนี่ย
เหรอเพื่อนอยู่มืดมืด
มืดแม่ต้นไม้เนี่ย
อ้าวนี่วันนี้ฟ้าเปิดโอ้โหนี่คือวัดทุ่งเศรษฐีนะคะ เอฟ ซี ใครที่มาขอนแก่นก็เชิญนะครับ นี่ขอบอกว่าวัดนี้สวยมาก ร้อนเป็นบางจุด ร่มเป็นบางจุด อ่า อ่า นี่เจอแล้วไดโนเสาร์ อ่า ขอนแก่นต้องมีไดโนเสาร์ ตรงนี้ร่มอยู่เนาะแม่เนาะ แม่ไหวไหมแม่ นี่ ห้ามปล่อยสัตว์ทุกชนิด มา มาทางนี้ก่อน มาไหว้พระแม่ นี่ วัดสังกระจาย นี่ ท่านไดโนเสาร์ นี่ นี่ อุ้ยไอ้ต้นนี้อยู่ในน้ำได้เนาะ เนี่ยเหมือนบ้านเราเลย ดูดิ ไป มาแม่มา ไอ้เราเอาไม้ไผ่ล้อมต้นไม้เราอย่างนั้นได้ไหม เห็นไหม อ่า ถึงแล้ว ถึงแล้วที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะในวัดทุ่งเศรษฐี อ่า โอ้โห ตรงนี้ดอกไม้สวยมาก ว้าว นี่ มี แม่อันนี้มีเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ว้าว เอฟ ซี เขาหินมาใส่อย่างนี้ ว้าว ไอหินลำน้ำโขงเหมือนบ้านเรานี่ เอามาทำอย่างนี้ เอาแม่ไม่เห็นไดโนเสาร์แม่เดินเข้ามาน่ะน่ะ ตัวเบ้อเร่อเบ้อล่ะ นี่ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมพันมือ อันนี้พระสังกัจจาย นะ สาธุสาธุไปเสียงเซียมซี เอฟ ซี ดูดีกว่า นะ ไป
ไหนนรกสวรรค์อยู่ไหนอะ
นู่นนู่น ข้างบน ไปหนูจะเสี่ยงเซียมซีให้ เอฟ ซี ดูเด้อ ว่าเราจะได้เซียมซีอะไรกับเจ้าแม่กวนอิมนะ อ่ะ ไอ้ก็ไปกับแม่ นี่ อ่ะแม่ แม่ก็เดินดูไปหนูขอไหว้พระก่อน นี่เจ้าแม่กวนอิม พันมือพี่น่าจะเสี่ยงเซียมซีดูสิ
แม่ข้างบนดอกคูณบานเต็มเลย
โอ้ออกง่ายไม่สิ นี่ได้แล้วนะคะ เซียมซีที่พี่นัทเสียงได้เบอร์ เฮ้ย เลขอะไรเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ เอฟ ซี ยี่สิบสองนะคะดูสิจะดีไหม นะดูก่อนเด้อนะขอ stop คลิปแป๊บนึงนี่นะคะ เอฟ ซี ได้แล้วนะคะ เซียมซี ใบที่ยี่สิบสอง นะแม่กับพี่เพชรก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะคะเราก็จะเดินตามไป ห่างๆ ดูสิสวยมาก แม่ชอบมากนะเดินไปทั่วเลย เอฟ ซี ร้อนก็ร้อนแต่แกก็เดิน แกสิเป็นลมบ่หนูกลัวแกสิเป็นลม นะคะ นี่ วัดนี้จัดสถานที่ที่สวยงาม หิน นะโอ้โห ตั้งใจเอามาเรียงนะ เอฟ ซี ทีละก้อนทีละก้อนพอจะเป็นรูปร่าง โอ้ นี่ เอฟ ซี เคยเห็นไหม ดอกประทัด นี่ สีแดงๆเนี่ยเขาเรียกดอกประทัด นะคะ โอ้ยร้อนมาก ไปหาแม่ อ้าวผู้บ่าวที่ไหนมานั่งกรรมฐานอยู่เนี่ย เอ้าผู้บ่าว เจ้าเจ้ารู้ว่าบรรลุทิฏฐิโสดาบันหรือยัง ฮะเจ้ามานั่งอยู่เนี่ย โอ้โห ป๊าดดอกคูณ แม่เจอยัง
เป็นยังไงได้รอบแล้ว
รอบแล้วเหรออ้าวแล้วเขาบอกเราไปทางไหนต้องไปทางปู่เสา ต้องเดิน
นี่แหละทางนี้แหละ
เดินเข้าไปอีก
เกิดแก่เจ็บตายไง
อ๋อ ว้าว ดอกคูณพันอะไรเนี่ยไอ้
ต้นผสม
เหรอเป็นเราไปถามร้านต้นไม้มีไหม
ข้างนู้นดอกนี้แปลก
ดู เออ แม่ แม่นี่ไง
นี่ต้นนี้ใช่ไหม
ๆเออ
แม่เด็กน้อย
เห็นแล้ว
เออ
นั่งมันหินได้ไหม
ได้ได้
ได้ ไปหนูขอดูทางนี้หน่อย ว้าว ว้าว แม่นั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อ เออห่อน ห่อนห่อน อ่า น่ารักจังเลย โอ้นี่วาดรูปศิลปะกับมือ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเสร็จเราจะมาดูกันอีก ฮะโอ้ใกล้น้ำ เย็นสดชื่น โอ้ ชอบดอกคูณต้นนี้มากเลย อ่ะนั่งพักเหนื่อยกันก่อน เดี๋ยวไปต่อนะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ